สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะฮะ กล้องของ Night Vision นะครับ รุ่น PVS-14 นะครับ กล้องรุ่นนี้นะฮะ เป็น กำลังขยายเขาเนี่ยสองเท่านะครับ นะฮะการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากนะครับ นะฮะ ก็มีโหมดก็ไม่กี่โหมดนะฮะ โหมดเนี่ยตัวแรกจะเป็นข้างหน้าจะเป็นตัวปรับโฟกัสนะครับ ตัวด้านหลังนี่เป็นตัวปรับเลนส์ตานะครับเนี่ยเวลาปรับก็ปรับปรับใช้งานร่วมกันนะฮะนะครับ ปรับเลนส์ตา ปรับโฟกัส ตัวนี้เป็นช่องรางถ่านนะครับ ตัวนี้ใช้ถ่าน ขนาด สอง เอ นะฮะสองก้อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะฮะสวิตช์เปิดปิดนะฮะเนี่ย นะครับ เนี่ยใช้งานง่ายนะฮะไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ชุดนี้เขาจะมีรางให้สองชุดนะครับ ชุดเนี่ยสำหรับติด ปืนนะฮะอีกชุดหนึ่งสำหรับติดหมวกนะครับ เนี่ย ชุดนี้ทำติดหมวกนะครับ หมวกนี้เราปรับโยกได้นะฮะเนี่ยปรับเลื่อนได้นะฮะ เราปรับเลื่อนไปหน้าไปหลังได้นะครับ นะฮะมันจะมีล็อกมันจะมีล็อกอยู่นะฮะนี่ฮะมีจะมีตัวล็อกอยู่ เวลาปรับก็ นะกดลงนะฮะนี่ครับ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับ แล้วก็ปรับ ปรับโยกได้นะฮะ โยกขึ้นลงนะครับนี่ครับ นี่ครับสวยงามไหมครับ กล้อง Night Vision นะครับ รุ่นนะครับ พี วี เอ็กซ์ สิบสี่ นะครับ จะมีของแถมก็จะมี กล่องนะกล่องเก็บหนึ่งใบนะครับกระเป๋านะครับ นี่กระเป๋าอย่างอย่าง กระเป๋าหนึ่งใบนะฮะ แล้วก็คู่มือเขานะครับ การใช้งานพร้อมรับประกันนะครับแล้วรางเนี่ยจะมีให้สองชุดนะครับ ชุดนี้ติดกับหมวกนะฮะ ชุดนี้ติดกับปืนนะครับแถมให้นะครับ ราคานะครับราคาราคาเฉพาะกล้อง Night Vision กับ พวกขาพวกฐานนะจะแถมฐานให้สองก้อนไอ้สี่ก้อนนะครับเนี่ย Panasonic นะใช้สองก้อนนะ สอง เอ แต่ว่าแถมสี่ก้อนนะครับ Panasonic ไอ ราคานะครับ ตัว Night Vision นะฮะเฉพาะตัวกล้องแล้วก็ ขาสองชุดนะฮะแล้วก็ฐานนะครับกระเป๋านะฮะ ห้าพันแปดร้อยบาทนะครับ แต่ว่าถ้าท่านจะซื้ออุปกรณ์อย่างหมวกกับตัว ขาล็อกเนี่ยเพิ่มนะ หนึ่งพัน บาทนะครับ นะหมวกกับขาเนี่ย หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่เพราะเฉพาะกล้องนะฮะ Night Vision กับอุปกรณ์เสริมขาสองชุด ราคาก็ ห้าพันแปดร้อย บาทแต่ถ้าซื้อเพิ่มเติมหมวกกับกับขาเนี่ย หนึ่งพัน บาทนะครับนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ราคานะครับ พร้อมกับรายละเอียดของตัวสินค้าก็ สามารถเข้าไปรับชมนะฮะที่ คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ ทางร้านเราก็จะมีสินค้าใหม่ๆเนี่ย มานำเสนอรับชมเรื่อยๆนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ